คิดถึงแค่นี้แหละ
ครับครับ
เนี่ย สวัสดีครับฮัลโหลเออแค่นี้นะเออ
เออเออครับครับโอเค
<laughs>
<laughs>
Special point. Double kill.